พระเอกดูเกียรติบัตรที่ติดบนผนังบ้านเหลียงตง ก็พบว่าเขามีความสามารถด้านศิลปะการต่อสู้ ครั้งนี้ถ้าไม่มีเรื่องต่อยตีก็คงไม่รู้จักกัน แม่บอกให้กัวหัวตัดผมแต่งตัวหล่อเพื่อไปบ้านนางเอกในวันอาทิตย์นี้ แต่เขาเอาแต่นึกถึงหงหลิง ลิ่วเอ๋อสืบที่อยู่ของหงหลิงได้แล้วนำมาบอกกัวหัว เขาจึงไปหาเธอที่บ้าน พระเอกอยากเรียนกังฟูกับเฮียตง แม้จะรู้ว่าการเรียนต่อสู้ต้องฝึกตั้งแต่เด็ก เฮียตงคงจะมองว่าเด็กจากบ้านพักทหารเหยาะแหยะไม่อดทน แต่ตั้งแต่เล็กจนโตก็มีใจอยากเข้ากองทัพปกป้องประเทศ เฮียตงเห็นความจริงใจจึงตกลงจะสอน แต่บอกไว้ก่อนว่าถ้าแอบขี้เกียจอย่าหาว่าไม่เกรงใจ หงหลิงมารับจ้างขนผัก เนื่องจากที่บ้านเหลือเธอเป็นกำลังหลัก เพราะพ่อเสียชีวิตแล้ว แถมแม่ก็เจ็บป่วย กัวหัวมาถึงบ้านหงหลิง ไม่คิดว่านางในดวงใจที่มีท่าทีหยิ่งทะนงราวเจ้าหญิง กลับมีฐานะยากจนเช่นนี้ ได้ยินแม่เธอร้องเรียกลูกสาว กัวหัวจึงเข้าไปพูดคุย ฝ่ายหงหลิงเอาผักมาให้เฮียตง และพบว่าพระเอกก็อยู่ที่นี่ด้วย ฉีเทียนเล่าเรื่องหงหลิงให้พระเอกฟัง ว่าเธอทำงานรับจ้างทุกอย่าง เพื่อจุนเจือครอบครัวและรักษาแม่ที่ป่วย ตนรู้จักเธอมาตั้งแต่เล็ก และก็รู้ว่าเธอคิดกับตนแค่พี่ชาย แต่สายตาที่เธอมองพระเอกนั้นไม่เหมือนกัน ต่อจากนี้เรื่องระหว่างเธอกับพระเอกและขัวหัวนั้น ตนไม่ขอยุ่งเกี่ยว พระเอกเห็นมือเธอมีแต่แผลก็รู้สึกสงสาร จากนั้นมาส่งเธอที่บ้าน เธอถามเขาตรงๆว่าชอบเธอหรือไม่ กัวหัวเพิ่งออกจากบ้านหงหลิง ได้ยินที่ทั้งสองคุยกัน แม่หงหลิงเล่าว่าเพื่อนแซ่เย่มาคุยกับเธอพักหนึ่งแล้ว และเห็นว่าเขาไม่เลวเลยทีเดียว หลังจากนั้นฉีเทียนกับพระเอกก็กลายเป็นเพื่อนกัน พวกเฮยจื่อที่อยู่ภายใต้ฉีเทียนจึงกลายเป็นเพื่อนพระเอกไปโดยปริยาย ความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับหงหลิงเริ่มเปลี่ยนแปลงไป และสิ่งนี้ก็สร้างความไม่สบายใจให้กับกัวหัว หลังจากนางเอกแอบเข้าไปในห้องสมุด ได้เห็นโน้ตที่พระเอกเขียนทิ้งไว้ก็เก็บกลับมา แม่เข้ามาคุยเรื่องที่ให้เธอสอบเป็นทหารบันเทิง แต่เธอปฏิเสธเพราะอยากเป็นหมอ เซียวเยี่ยนชิวพี่สาวพระเอกต้องการให้น้องชายไปสมัครทหารเสียที แต่เขากลับอยากจะรอให้สสารเรื่องพ่อจบก่อน พ่อพระเอกเอาแต่ดูแผนที่ และคิดว่าพระเอกคือทหารใต้บังคับบัญชา เขามีอาการหลงหลงลืมลืมอยู่เป็นระยะระยะ ส่วนหงหลิงเกิดในครอบครัวดนตรี ชอบสีไวโอลินตั้งแต่เด็ก เธอมีความสามารถโดดเด่นในชั้นเรียน และมีความฝันอยากเข้าวงดุริยางค์ทหาร ฉีเทียนมารับและฝากอาจารย์ให้ช่วยสนับสนุนหงหลิงเข้าคณะการแสดง พระเอกเอาครีมทามือมาให้หงหลิง ก่อนหน้าได้คุยกับฉีเทียนจึงรู้ว่า พ่อแม่ของเธอเป็นอาจารย์สอนดนตรี เห็นที่บ้านมีโน้ตดนตรีมากมาย แถมยังมีไวโอลินจึงอยากฟังเธอเล่น แต่หงหลิงไม่กล้าเล่นที่บ้าน เพราะหากเรื่องรู้ถึงคณะปฏิวัติ พวกเขาอาจเข้าใจว่าเธออยากรื้อฟื้นชนชั้นกลางขึ้นมา จะสร้างความลำบากให้เธอกับแม่ พระเอกจึงไปหายืมมอเตอร์ไซค์และพาหงหลิงไปที่กำแพงเมืองจีนเพื่อสีไวโอลิน เดิมทีพระเอกก็ถูกหงหลิงดึงดูดด้วยหน้าตาและนิสัย ยิ่งตอนนี้เธอยังทำให้เขาประทับใจในความสามารถด้านดนตรียิ่งขึ้นไปอีก เขาจึงเป่าหีบเพลงให้เธอฟังบ้าง กัวหัวมาหาหงหลิงที่โรงเรียนและแอบดูเธอเล่นไวโอลิน จากนั้นชวนไปดูหนัง เขาเอาเครื่องเล่นเทปเปิดเพลงป๊อปให้เธอฟัง หงจีนช่วยซ่อมข้าวของให้พี่สาวพระเอก เธอจึงมอบเงินให้เขาเอาไปซ่อมขาแว่นตา พระเอกมาช่วยหงหลิงขนผัก เธอชวนเขาไปที่บ้าน พอดีกับกัวหัวขนถ่านมาให้ ทั้งสองจึงได้พบกัน กัวหัวรู้ว่าเพื่อนกำลังจีบเธอด้วยเช่นกัน แม่หงหลิงทักทายกัวหัวอย่างเคย แต่เธอไม่เคยพบพระเอกมาก่อนจึงถามไถ่ พระเอกรีบแนะนำตัวว่ามากับกัวหัวและขอตัวกลับก่อน หงหลิงไม่พอใจ เพราะรู้ว่าเขากำลังจะหลีกทางให้เพื่อน จึงนัดกัวหัวมาเล่นสเก็ตน้ำแข็ง เพราะจะยั่วให้พระเอกหึง พระเอกวาดรูปหงหลิง แต่สุดท้ายก็ฉีกทิ้งเพราะอยากจะตัดใจ เย่ฟางมาบ้านหงจิน เห็นกำลังซ่อมแว่นตาด้วยท่าทางเก้ๆกังๆ ก็อาสาช่วยทำให้ หงจินเมาว่าพี่ชายเธอนัดทุกคนไปที่ลานสเก็ต เพราะวันนี้เป็นเดทแรกที่เขานัดหงหลิง ทั้งที่ทุกคนคิดว่าเธอชอบพระเอกเสียอีก เย่ฟางถามหงจินว่าหงหลิงชอบพี่ชายเธอไหม เรื่องนี้เขาตอบไม่ได้ต้องไปถามกัวหัวดู แต่เย่ฟางมองออกว่าหงหลิงไม่ได้ชอบกัวหัว หงจินแอบหวั่นว่าเย่ฟางจะรู้ว่าตัวเองชอบเธอ จึงถามว่าหากมีคนแอบชอบเธอบ้างจะดูออกไหม เย่ฟางมั่นใจว่าดูออก เย่ฟางพานางเอกมาลานสเก็ต เห็นพี่ชายเล่นสเก็ตคู่มากับหงหลิง ซึ่งดูก็รู้ว่าพยายามเข้าใกล้กัวหัวเพื่อทำให้พระเอกหึง แต่พระเอกก็มีท่าทีเมินเฉยไม่สนใจ หงหลิงบอกพระเอกตรงๆว่าเขากำลังหึง แต่พระเอกบอกกัวหัวทั้งฐานะดีและยังดีกับเธอ ตนจะหึงทำไม หงหลิงด่าว่าชอบสาวแต่ทำใจกว้างยกให้คนอื่น ปากไม่ตรงกับใจ จะคอยดูว่าเขาจะใจแข็งไปได้สักกี่น้ำ กัวหัวซื้อขนมแจกทุกคน และเล่าว่าวันก่อนได้พบสาวที่พระเอกเคยชอบสมัยอยู่ม.3 แต่พระเอกไม่ยักกระจำได้ว่าเคยชอบสาวคนนี้ หงหลิงเข้าข้างพระเอก เพราะคิดว่าเขาคงชอบคนอื่นไม่เป็น พระเอกเลยเล่าว่าเร็วๆนี้ตนชอบสาวคนหนึ่ง ซึ่งกัวหัวไม่รู้จักที่ห้องสมุดเขตตงเฉิน ตอนที่แอบปีนหน้าต่างเข้าไปอ่านหนังสือต้องห้ามเมื่อครึ่งปีก่อน และเธอก็เข้าไปที่นั่นเช่นกัน เดาว่าเธอคงจะมาจากครอบครัวปัญญาชน เพราะชอบอ่านหนังสือต่างประเทศ แถมยังมีหนังสือความรู้เกี่ยวกับการแพทย์อีก เมื่อเดือนก่อนจึงตัดสินใจ ต้องรู้ให้ได้ว่าสาวคนนั้นเป็นใคร แต่ผู้ดูแลห้องสมุดเข้ามา แต่ตนช่วยเธอไม่ให้โดนจับได้ นางเอกถามว่าหลังจากนั้นเขาเป็นยังไง พระเอกบอกใช้ความสามารถจนเอาตัวรอดออกมาได้ แต่หลังจากนั้นก็ไม่กล้าไปที่ห้องสมุดอีก แม้จะไม่ได้คุยกับเธอ แต่ดูจากหนังสือที่อ่านก็รู้ว่าเป็นคนจิตใจดี หงหลิงถามถึงหน้าตาสาวคนนั้น แล้วให้เขาวาดออกมาเหมือนกับที่วาดภาพเธอ แต่พระเอกก็ไม่สามารถวาดออกมาได้ หงหลิงจึงคิดว่าไม่มีสาวคนนี้อยู่จริง ขณะเดียวกันนางเอกพอได้ยินพระเอกพูดถึงเรื่องนี้ก็ตาโต ที่แท้คนที่ช่วยเธอไว้ในห้องสมุดก็คือพระเอกนั่นเอง เย่ฟางขอพระเอกอย่าทำร้ายกัวหัวด้วยการหลีกทางเรื่องหงหลิง แม้จะรู้ดีว่าหงหลิงไม่ได้ชอบกัวหัว อย่างมากก็แค่ทำให้เขาอกหักประเดี๋ยวเดียว แต่หากพระเอกเสียสละแบบนี้มีแต่เจ็บกันทุกฝ่าย และวันหนึ่งพี่ชายเธออาจจะเกลียดเขาก็ได้ เย่ฟางเห็นวันนี้นางเอกดูซึมๆ ที่จริงนางเอกคิดถึงโน้ตที่พระเอกเขียนทิ้งไว้ให้ว่า ขอที่คั่นหนังสือเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณ ส่วนพระเอกพยายามวาดรูปหญิงสาวที่ห้องสมุดออกมา แต่ก็จนใจที่ไม่เห็นหน้า มีเพียงที่คั่นหนังสือใบเดียว เย่ฟางมาหากัวหัวเพื่อคุยเรื่องหงหลิง เธอรู้ว่าสาวไม่ชอบพี่ชายแต่ชอบพระเอก ซึ่งพระเอกก็หลีกทางให้ วันนี้เธอรู้ดีว่าหงหลิงมีแผน ใช้กัวหัวมายั่วพระเอกให้หึง กัวหัวเห็นน้องพูดเช่นนี้ จึงถามว่าที่จริงแล้วเธอคิดแทนหงหลิงว่าชอบพระเอกมากกว่าตน หรือเป็นความคิดของเย่ฟางเอง ที่คิดว่าตนสู้พระเอกไม่ได้ เย่ฟางไม่ตอบและออกจากห้องไป กัวหัวจึงมาคุยกับพระเอก ตั้งแต่เด็กที่เป็นเพื่อนกันมา พระเอกเก่งกว่าตนทุกเรื่อง จึงพูดตามตรงว่าหากเขาชอบหงหลิงก็อย่าหลีกทางให้ตน พวกเรามาสู้กันอย่างยุติธรรม เพื่อที่ตนจะได้ไม่เกลียดตัวเองในอนาคต พระเอกเริ่มจีบหงหลิง โดยไปหาเธอที่บ้านทุกวัน ฝ่ายกัวหัวไม่ได้เจอสาวก็เข้าทางแม่ จนวันหนึ่งหงหลิงกลับมาพบกัวหัว เขาชวนเธอไปดูหนังเรื่องหญิงขายดอกไม้ในวันอาทิตย์ หงหลิงรวบรวมเงินมอบให้กัวหัว แล้วบอกว่าเงินนี้ทดแทนสิ่งของที่เขานำมาให้เธอมากมายหลายวันนี้ เธอไม่อยากเอาเปรียบ กัวหัวเข้าใจดี แต่ก็ยืนยันจะรอเธอไปดูหนังในวันอาทิตย์เหมือนเดิม แม่รู้ดีว่าหงหลิงมีผู้ชายมาจีบหลายคน จึงอยากให้เธอเลือกคนฐานะดีอย่างกัวหัวมาแต่งงานด้วย จะได้ไม่ลำบากเหมือนแม่ รุ่งขึ้นหงหลิงชวนพระเอกไปดูหนังเรื่องหญิงขายดอกไม้ พระเอกต่อคิวซื้อตั๋วแต่ว่าตั๋วขายหมดแล้ว ได้ยินว่าคนบ้านพักทหารอาจจะได้ตั๋วเรื่องนี้มา จึงถามหากับพี่สาว เยี่ยนชิวรู้ว่าน้องชายจะพาหงหลิงไปดูหนัง จึงเตือนสติว่าบางทีคนที่มาชอบอาจชอบเครื่องแบบที่เราใส่ก็ได้ ความจริงที่บ้านเราก็ไม่ได้มีฐานะอะไร และไม่รู้จะได้อยู่บ้านพักทหารไปอีกนานเท่าไหร่ พระเอกจึงนัดหงหลิงไปหาพ่อด้วยกัน ความจริงแล้วสภาพครอบครัวของเขาก็ไม่ต่างจากหงหลิง 1 ปีมานี้พรรคพวกของพ่อต่างแยกย้ายกันไป จึงไม่มีเส้นสายเหมือนกับสกุลเย่ของกัวหัว ส่วนเรื่องทหารก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เป็นหรือไม่ แต่ตอนนี้ก็ยังรอคิวอยู่ ฝ่ายกัวหัวก็ยืนรอหงหลิงที่หน้าโรงหนัง สุดท้ายเธอก็ไม่มา คืนนั้นหนุ่มสาวทั้ง4คนต่างไม่อาจข่มตาหลับได้ หงหลิงไม่คิดว่าพระเอกที่เปลี่ยนไปด้วยพลังและความสดใสจะมีเบื้องหลังครอบครัวที่ลำบากไม่ต่างกับตัวเอง พระเอกเปิดเผยทุกอย่างกับหงหลิงกำลังรอคอยว่าเธอจะตัดสินใจเรื่องตนยังไง ฝ่ายกัวหัวก็รับรู้ว่าตนคงจะแพ้ให้กับพระเอกแล้ว ส่วนนางเอกลังเลจะบอกว่าเธอคือหญิงสาวในห้องสมุดให้พระเอกรู้ดีหรือไม่ อีกทางแม่ก็เร่งรัดให้เธอดูตัวกับสกุลเย่ของกัวหัว รุ่งขึ้นจึงรวบรวมความกล้าไปหาพระเอก แต่กลับได้ยินพวกเฮยจือคุยกันเรื่องที่จะเล่นงานพระเอก แล้ว EP ที่ 4 ก็จบลง ติดตามวันที่ฝันเริ่มต้น EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ